หนาวแล้ว เดี๋ยวเราจะเก็บมะเขือแล้วนะ มะเขือกรอบของเรา นี่ เริ่มหนาวแล้วค่ะ ไม่เก็บมะเขือกรอบก็จะไม่ได้กินแล้วนะจ๊ะ เก็บไว้ใส่ตู้เย็น เดี๋ยวเราทำแกงพวกนี้นะ ค่อยมากิน ดูหนาวแล้วตายแล้วนะคะเนี่ย ถ้าไม่เก็บจริงนี่เดี๋ยวมันจะไม่ได้กินละ ฝนเพิ่งตกอากาศเพิ่งดีขึ้น แต่ดันหนาวเลย หนาวแล้วมันก็ไม่ดีแล้วเนาะ เห็นเล็กๆก็เอาไปต้ม
How come it only seems like it rained over here, not right there?
อ่อนๆ ต้นนี้มีไหม ต้นนี้ไม่มีเนาะ เก็บเล็กๆ ได้แค่นั้น มะเขือ